เพิ่งเล่นคอนเสิร์ตแล้วได้ขึ้นกับลูกด้วย
ค่ะ
เราไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ที่เราจะได้ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตกับลูกเราเองเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
นักร้องระดับตำนานยุค 90 ที่สร้างยอดขายอัลบั้มเพลงมากกว่าล้านตลับ พี่นิโคล เทริโอ คนอะไรก็ไม่รู้หน้าเด็กตลอดกาลซะจริงๆ เข้าวงการมาตั้งแต่อายุ 14 แต่ตอนนี้ความสวยยังไม่ลดละเลยนะคะ คงเป็นเพราะได้รับความสุขจากมุมอิ่มสุขเหล่านี้แน่นอนเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ นิโคล เทริโอค่ะ
ที่แอบเห็นอะไรบางอย่างอยู่หลังหมอน
อ้าว
มาเฉลยหน่อย ใครจะไปคิดว่าพี่นิโคลวาดรูปเก่งมากทำได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ
ประตูอีกฝั่งหนึ่งและก็เตียงนอนเนี่ยขนานกันแบบนี้ ปรากฏว่าเมื่อเปิดประตูมาแล้วเนี่ย ชนทิศทางเนี่ยมันชนกับเตียงนอนเนี่ยอันนี้ไม่ค่อยเหมาะ
กินหรูหลักร้อยปลากระพงลุยสวนฝีมือของคุณนิโคล เทริโอ
Workpoint ช่อง 23 ร่วมกับบริษัท 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ บ้านอิ่มสุข
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่บ้านอิ่มสุขค่ะ อาณาจักรเล็กๆที่จะมาเติมเต็มความสุขในบ้านของคุณ ด้วยไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิต ทั้งเรื่องของศาสตร์ฮวงจุ้ย ตกแต่งบ้านอย่างไรให้รวยรวยเฮงเฮงรวมทั้งเมนูกินหรูหลักร้อย ใช้เงินแค่หลักร้อยเท่านั้นก็สามารถเนรมิตจานหรูไว้ในบ้านของคุณได้ ทั้งหมดนี้จะถูกถ่ายทอดผ่านเรื่องราวของแขกรับเชิญพิเศษ ซึ่งในวันนี้ท่านผู้ชมจะได้พบกับนักร้องซุปตาระดับตำนานของเมืองไทยในยุค 90 ก่อนเจอตัวจริงไปดูมุมอิ่มสุขของเธอกันก่อนเลยค่ะ
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คิดขายขยะ คิดถึงเวสบายเดลิเวอรี่
สวัสดีค่ะ นิโคล เทริโอค่ะ
วันนี้ก็เปิดบ้านของนิโคลนะคะ ให้ดูมุมอิ่มสุขนะคะของนิโคลซึ่งมีหลายมุมเลยค่ะ แต่ว่าจะเลือกมุมที่แบบอิ่มสุขมากที่สุดค่ะ เริ่มด้วยนะคะระเบียงของบ้านนะคะ ก็คือว่าระเบียงนี้จะเป็นที่ที่นิโคลเนี่ยจะเล่นกับน้องหมาค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ขอมือเลย good girl อ่ะขอมือขอมือ ขอมือ good girl อีกมุมนะคะที่นิโคลชอบมากๆนะคะก็เป็นมุม วาดรูปค่ะ หรือว่าระบายสีนะ <laughs> ระบายสีก็เนี่ยค่ะก็จะแบบเวลาว่างก็จะวาดภาพนะคะ เพราะว่า ชอบนะคะแล้วก็มีเยอะอยู่นะคะ อันนี้คือรูปล่าสุดที่ทำเมื่อคืนเอง <laughs> ที่วาดเสร็จเมื่อคืน อันนี้ก็คือวาดportrait รูปหน้าคุณแม่นะคะ แล้วก็ วาดรูปทิกเกอร์ค่ะ ก็ชอบมาก มีความรู้สึกว่า เรา capture หรือว่าเราถ่ายทอดสิ่งที่เรารู้สึกเกี่ยวกับคุณแม่กับลูกได้ดีมากๆในสองรูปนี้ค่ะ พามาตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็คือที่เราสะสมของเราไว้เองนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็จะเป็นผลงานของตัวเองนิดเดียว แล้วก็หลักๆคือของทิกเกอร์ค่ะ ที่ได้เป็นศิลปินแล้วก็ลงนิตยสารแล้วก็มีรางวัลแล้วก็ผลงานอะไรอย่างนี้ก็จะอยู่ในตู้นี้ค่ะ
เรียกว่าแต่ละมุมได้เห็นอีกลุคหนึ่งของพี่นิโคลเลยก็ว่าได้ ทั้งมุมอ่อนโยนกับเหล่าน้องสัตว์ รวมถึงมุมนักวาดภาพระดับเทพสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
โอ้โห เรียกว่ามุ้งมิ้งฟรุ้งฟริ้งน่ารักน่ารักฉบับคุณแม่ยังสาวนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับคุณนิกกี้นิโคลเทริโอ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห น่ารักมากๆค่ะแต่เมื่อกี้แอบเห็นอะไรบางอย่างอยู่หลังหมอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ อ้าว
มาเฉลยหน่อยได้ไหมคะ
จริงเหรอคะแอบอยู่
จริงค่ะแอบเห็นแอบเห็นค่ะ อะไรคะ
ตก
กระจกค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวขอดูหน่อย
ค่ะ
กระจกเอาต้องพกอย่างนี้ติดตัวตลอด
แม้ถ้าจะหูจะเช็คก่อนก็ได้ ใช่ค่ะ
<laughs> นี่คือกระจกคู่กายกระจกวิเศษบอกข้าเถิดพยายามเลิศในปัตภีค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้ยไม่ได้ขนาดนั้น แต่ว่าก็คือเวลาจะถ่ายก็ก่อนเช็คแบบ last minute แล้วก็ซ่อนเงี้ยค่ะ
นี่วิเรียนแบบเดี๋ยวคราวหลังปอหามาไว้ด้วยนะคะกระจกต้องมีนะคะ
ใช่ใช่ ใช่
แบบนี้สมกับที่ทุกคนบอกเนี่ยพี่นิโคลนี่นะถ้าจะเรียกอีกอย่างนึงคือว่าเป็นนกหงส์หยกแล้วนะตอนนี้
ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ถ้าผ่านกระจกก็จะหยุดมองนิดนึง
เนี่ย <laughs> ไม่ขนาดนั้นแต่เห็นกระจกไม่ได้เลยนะคะต้องมองนะคะ
ก็จะแบบ
นี่มันฉันสวยนะคะ
ไม่ใช่
ที่สำคัญก็คือมุมอิ่มสุขของพี่นิโคลเยอะมากๆเลย วันนี้จะค่อยๆทยอยร้อยเรียงให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะคะ เริ่มจากมุมที่อยู่กับน้องหมาน้องแมวค่ะ
ค่ะ อ๋อใช่ค่ะ มีทั้งหมาแมวก็มีเต่าด้วยค่ะ มีเต่า 4ตัวค่ะ
เต่าด้วย
ซื้อตอนทิกเกอร์ยังเป็นเด็กๆอยู่เลยค่ะ แค่เป็นเต่าญี่ปุ่นน่ะ แต่ตอนนี้เต่าตัวเท่านี้อะค่ะ
อ๋อ ซื้อมาตั้งแต่ตัวเล็กๆโอ้โห
13 ปีค่ะเต่าแล้วโตเท่านี้
น้องเต่าไปแล้ว ต่อไปน้องหมาน้องแมวค่ะ
หมามี2ตัวนะคะ ชื่อพีนัทกับบัตเตอร์ค่ะ
แล้วแต่ละตัวเป็นยังไงบ้างคะ
บัตเตอร์เนี่ยจะเหมือนหมาแบบหมาดิสนีย์
อ๋
ส่วนพีนัทถ้าจะเล่นหนังก็จะเป็นหนังนัวๆอินดี้อินดี้หน่อยคือแบบ
อ๋อ โอ้โห
inner เยอะๆอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตัวไหนแสนรู้กว่ากันคะ
แสนรู้เท่ากันเลยค่ะ
เก่งเหมือนกัน
ค่ะ
แล้วมีซีนประทับใจเห็นบอกว่าขึ้นโต๊ะอาหารเลยทีเดียว
อ๋อนั่นพีนัทค่ะพีนัทตัว inner ตัว
พีนัทน้องหมาขึ้นโต๊ะอาหาร
inner แรงๆอะค่ะชอบแบบหรือเวลากี้เล่นโทรศัพท์เขาก็จะแบบเอามือมาเอาโทรศัพท์ลงแล้วก็จะจ้องจ้องหน้าจ้องตาซึ้งๆทั้งวันอะ
โห อ๋อ อ๋อเหมือนกับว่าอย่าสนใจโทรศัพท์สนใจหนูนี
ค่ะ ใช่ใช่ทั้งวัน
่อ๋อ เป็นมุมอิ่มสุขของเรานี่มันอิ่มจริงๆนะคะแล้วน้องแมวล่ะคะ
อิ่มสุขมากค่ะใช่ แมวก็เท็ดดี้เทริโอค่ะต้องเรียกเต็มเต็ม
โอ้โอ้ตายแล้วได้ใช้นามสกุลเทริโอด้วยคืออะไรคะ
จริงๆก็เทริโอหมดแต่ว่าเท็ดดี้เพราะว่าความที่มันเป็น T ใช่ไหมแบบทิกเกอร์เทริโอก็เท็ดดี้เทริโอ
ค่ะ ก็เป็นมุมน่ารักน่ารักกับน้องหมาน้องแมวน้องเต่าด้วยแต่ถ้าเป็นมุมของคุณลูกนี่สิเดี๋ยวนี้น้องทิกเกอร์เขาเป็นแบบว่าซุปตาแล้วมุมอิ่มสุขระหว่างคุณแม่กับคุณลูกตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ อืม ถ้าจะเป็นมุมที่สุขที่สุดหน้าทีวีค่ะแล้วก็ดู YouTube กัน
อ๋อ คุณแม่หวงคุณลูกชายมากไหมคะ
ห่วงแต่ไม่ห่วงค่ะ
หวงแต่ไม่หวงแต่
ใช่ใช่กี้ต้องปล่อย
รักเนี่ยรักมาก
อุ้ย
ที่สุดของดวงใจแล้วถึงขั้นให้เป็นแบบในการแบบวาดรูปเลยเพราะว่าถ้าเป็นมุมอิ่มสุขที่ทุกคนไม่ค่อยจะรู้เท่าไหร่ก็คือมุมที่ชอบวาดรูปใช่ไหมคะใครจะไปคิดว่าพี่นิโคลแบบว่าโอ้โหเต้นออกคอนเสิร์ตแต่ที่ไหนได้แบบวาดรูปเก่งมาก
ค่ะ อืมอืมอืม ใช่ค่ะ ก็ไม่ถึงกับเก่งค่ะก็แต่พอว่างๆเงียบๆก็วาดค่ะที่วาดทิกเกอร์นี่คือตอนที่ทิกเกอร์ไปต่างประเทศ
ค่ะ
ค่ะแล้วแบบคิดถึง
เอาคิดถึงลูกว่าไม่รู้จะทำยังไงวาดรูปลูกซะเลย
ใช่แล้วแบบแป๊บเดียวเสร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโดยที่ไม่ได้ดูต้นแบบเลยใช่ไหมคะ
ประมาณ ไม่ได้ดูค่ะ
แล้วภาพเคยถูกติดต่อแบบขอซื้อขอไปประมูลอะไรบ้างไหมคะ
เคยลงครั้งเดียวแล้วก็มีคนอยากซื้ออะไรแบบนี้แต่ว่าที่ว่ามันยังไม่ดีพอหรือว่ามันแบบมันยังไม่ถึงจุดที่เราจะแบบอะไรแบบนั้นนะคะเราเลยศึกษาไปก่อน
ค่ะ อ่ะไม่เป็นไรทุกคนก็ต้องอดใจรอไปก่อนแต่จริงๆแล้วทำได้ขนาดนี้ไม่ธรรมดาแล้วนะคะโอ้โหสุดยอดค่ะ
มีนี่ด้วยนะมีที่เช็ดกระจกอะค่ะที่เป็นยางอะ
อ๋อ
อันเนี้ยใช้
อันนี้ก็ใช้วาดรูปได้เหมือนกัน
ซ้ายไปขวาแบบปืดอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นเทคนิคหรือใช้ฟองน้ำอะค่ะ
โอ้โห ค่ะ
ให้มัน blend กันอย่างเงี้ยหรือทิชชู่คือใช้อะไรได้แล้วมันสนุกมากลองดูลองดู
โอ้โหยิ่ง สุดยอด ยิ่งฟังยิ่งสนุกตามใช่ๆต้องลองดูแล้วยิ่งฟังก็ยิ่งบอกเฮ้ยเดี๋ยวจะต้องหามาวาดบ้างแล้วนะคะ
ลองดูลองดูจริงๆจริง
เนาะ
อย่าไปคิดว่าเอ้ยวาดรูปไม่เป็นหรือว่าแบบไม่มีพื้นฐานทางนี้ไม่อะค่ะคิดว่าแค่เรามีความสุขอะแล้วเราก็กล้าที่จะแบบลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราจะรู้ว่าเฮ้ยเฮ้ยภาพเราก็สวยเนอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะออกมาเป็นแบบ abstract ที่แบบเราจะภูมิใจว่านี่เป็นชิ้นงานของเรา
โอ้โห สุดยอดฝีมือ สุดยอดฝีมือค่ะ ไปต่อกันที่เรื่องของฮวงจุ้ยค่ะ
อืมค่ะ
คุณกี้เป็นลูกครึ่งใช่ไหมคะ ลูกครึ่งอะไรเอ่ย
ใช่ค่ะ อเมริกันไทยค่ะคนอเมริกัน
แล้วมีความเชื่อเรื่องสายมูไหมคะ
ไม่ได้ขนาดที่แบบหูยต้องเดินทางไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าที่ไหนที่มีก็จะดูแล้วก็จะเชื่อ
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ ไม่ได้ต้องเดินทางไปแต่ที่ไหนมี <laughs> ตามเชื่อหมดเลย
<laughs>
<laughs> ไม่มูเลยไม่มูเลย แต่ถ้าหากพูดถึงฮวงจุ้ยที่บ้าน ให้ความสำคัญกับจุดไหนเป็นพิเศษคะ
ค่ะ ห้องนอนคุณแม่ก็บอกว่าห้ามเตียงนอนชนกับประตู
ก็เป็นความเชื่อที่เราได้ยินกันมา
ได้ยินมา
แล้ววันนี้จะมาถามอะไรอาจารย์คะ
ในห้องนอนเตียงนอนคือจะต้องอยู่ตรงไหนที่จะดีที่สุดที่จะดีกับเราให้เราหลับสบายหรืออะไร
วิธีการที่จะวางเตียงนอนในห้องนอนของเรา
ใช่ มันชนกับประตูได้ไหมหรือว่าเฉียงเฉียงหน่อยได้ไหม
หรือถ้าชนจริงๆ ถ้าสมมติว่าพื้นที่ไม่พอต้องแก้แบบไหน
ถูกค่ะหรือว่าแบบถ้ามันต้องมาชนกันเราต้องยังไงหรือมีกระจกหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ต้องมีเทคนิคในการแก้ไขอย่างไรในการวางเตียงนอนของเราให้ถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะอ้าวอดใจรอสักครู่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าฟังคำตอบพร้อมๆกันนะคะ กับอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์ในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสู่เรื่องราวของคุณนิโคล
ก็สิ่งที่ทิกเกอร์ทำให้มีค่าที่สุดอยู่แล้วอะค่ะ
บ้านอิ่มสุข ช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราฉลากทองมีติดครัวไว้ได้ใจทั้งครอบครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก คิดขายขยะ คิดถึงเวสบายเดลิเวอรี่
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงคุยลั่นบ้านกับศาสตร์สร้างสุขพร้อมคำถามโดนใจจากพี่นิกกี้ค่ะพร้อมฟังคำตอบนะคะ
ค่ะ พร้อมค่ะ
พบกับอาจารย์พรหมยานรัตนญาณพิโมกข์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณปอครับคุณนิโคเทเลโอนะครับรวมถึงผู้ชมรายการบ้านอิ่มสุขทุกคนครับ
อาจารย์คะขอเคล็ดลับให้กับพี่นิกกี้หน่อยนะคะเกี่ยวกับเตียงนอนอยู่ในห้องที่มีพื้นที่จำกัดเปิดประตูปั๊บชนเตียงเลยแก้ไขได้แบบไหนบ้างคะ
สำหรับห้องนอนนะครับที่ค่อนข้างเล็กและพื้นที่จำกัดบางครั้งการวางเตียงนอนเนี่ยอาจจะไม่สามารถมีพื้นที่ในการขยายประตูออกไปได้ไกลนะเปิดประตูปุ๊บก็จะเจอเตียงนอนเลยเหมือนห้องโรงแรมห้องสตูดิโอต่างๆแต่ถ้าปรากฏว่าประตูอีกฝั่งหนึ่งและก็เตียงนอนเนี่ยขนานกันแบบนี้ในสมมติตรงนี้ประตูนะฮะปรากฏว่าเมื่อเปิดประตูมาแล้วเนี่ย ชนทิศทางเนี่ยมันชนกับเตียงนอนเลยอันนี้ไม่ค่อยเหมาะ ยิ่งถ้าเกิดเรานอนราบมาระหว่างประตูชนพอดีเนี่ยอันเนี้ยจะส่งผลในเรื่องของสุขภาพทางแก้คือถ้าบิดเตียงนอนให้ไม่ชนกับประตูได้ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากเลย แต่ก็มีปัญหาอีกครับ เพราะว่าผมเคยพูดอยู่เสมอว่าทิศทางของการนอนเนี่ยถ้าหันหัวทางทิศตะวันออกทิศเหนือตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยอันนี้ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเกิดสมมติคุณหันหัวไปทางทิศที่ผมว่าดังกล่าวแล้ว ปรากฏว่าเปิดประตูมาปุ๊บชนเตียงนอน ระหว่างประตูกับทิศที่ถูกต้องยึดหลักก่อนนะฮะหันหัวนอนไปทางทิศที่เป็นมงคลก่อนอันดับแรก ส่วนทางแก้ถ้าประตูมันชนกับเตียงนอนแล้วเพราะพื้นที่จำกัดขยับเตียงไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ แนะนำเลยครับ พยายามหาฉากกั้นระหว่างประตูตรงเตียงนอน หรือตรงประตูก็ได้ ก็จะช่วยในเรื่องของการปะทะในสิ่งที่ไม่ดีได้ในเรื่องของความเชื่อที่เกี่ยวข้องกับประตูที่ตรงกับเตียงนอนไม่ดีครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นไงคะชัดเจ
ชัดเจนมากเลยค่ะเดี๋ยวจะเอาไปปรับที่บ้านค่ะดีมากสบายใจค่ะ
น สบายใจแล้วนะคะแล้วก็เป็นความเชื่อเนาะ
เป็นความเชื่อแล้วเราก็จะได้นอนหลับสบายทุกครั้งที่เราแบบว่า
ใช่แล้ว
กลับบ้านพักผ่อนคือกี้คิดว่าตอนนอนคือเป็นตอนที่สำคัญที่สุด
ตื่นเช้าขึ้นมาพลังสดใสสู้ชีวิตแล้วก็ทำสิ่งดีๆได้นะคะมากมายนั่นก็เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องฮวงจุ้ยแต่ตอนนี้ได้เวลาเล่นเกมกันแล้วค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ โอเคค่ะ
เป็นเกมสะท้อนตัวตนของพี่นิกกี้นะคะในเรื่องออกเลือกเข้า
ค่ะ
in out สร้างสุขค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ได้เวลาที่เราจะได้ล้วงลับตัวตนของพี่นิโคเทริโอ ผ่านเกณฑ์ที่ต้องตัดสินใจเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาลุ้นกันว่าพี่นิโคจะเลือกง่ายเหมือนตอนร้องเพลงหรือเปล่าจ๊ะ
พร้อมนะคะ
พร้อมค่ะ
เริ่มกันเลยกับคำถามแรกถ้าจะให้พี่นิกกี้นะคะเลือกตัดสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปหรือเลือกแบบเอาไปให้คนอื่นยกให้ไปเลยทิ้งไปเลยจะเลือกอะไรนะคะระหว่างรูปที่น้องทิกเกอร์วาดให้คุณแม่เป็นที่ระลึกนะคะกับอัลบั้มนิโคกับโปโลคลับค่ะ
โอเค อ๋อเอาโกโปโลคลับให้คนอื่นไป
โอ้โห แบบตัดสินใจทันทีเพราะคุณลูกต้อง number one อันดับหนึ่งเลยนะคะ
น้ำมันใช่ค่ะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปตอนนั้นนิโคกับโปโลคลับนี่โอ้โหดังมากๆเลยนะคะวันนี้แฟนคลับยังคงโตมาด้วยกันนะคะ
ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะตอนนี้ก็เป็นรุ่นลูกที่รู้จักเพราะว่าแม่พามาด้วยแล้วแบบให้เพิ่งเล่นคอนเสิร์ตแล้วได้ขึ้นกับลูกด้วย
ค่ะ ค่ะ
เราไม่นึกไม่ฝันว่าจะมีวันนี้ที่เราจะได้ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตกับลูกเราเองเนี่ยหรือทิกเกอร์เอาแบบทำไมเป็นคนแบบนี้ไป
ค่ะ ค่ะ
cover แล้วก็ไปเป็นเพลงของยุคนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบก็ขอบคุณแบบโอ้ดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ รู้เลยว่ารู้สึกดีขนาดไหน
ปลื้มปลื้มปิ่ม
<laughs> เพราะอยู่ใกล้ๆเราปลื้มคุณลูกมากแล้วก็เป็นมุมอิ่มสุขที่เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมเลยนะคะ
ไม่ยอมไม่ยอม
นั่นคือเลือกออกตอนนี้เลือกเข้าแล้วค่ะเลือกเข้าก็คือได้เข้ามาแล้วนะคะถ้าจะให้พี่นิโคตัดสินใจเลือกสร้างห้องใดห้องหนึ่งไว้ในบ้านจะสร้างห้องอะไรนะคะระหว่างสร้างอาร์ตแกลเลอรี่เป็นของตัวเองเลยค่ะกับสร้างห้องซ้อมร้องเพลงให้กับคุณลูกชายค่ะ
ห้องซ้อมร้องเพลงค่ะ
โอ้โห คุณลูกอย่างเดียวเลยนะคะงานนี้
อันนี้จะได้ใช้ด้วยค่ะ เพราะว่าก็ซ้อมด้วยกันค่ะ
คุณแม่ก็ร้องเพลงเหมือนกันแม้นึกว่าชอบวาดรูปถึงขั้นแบบจะสร้างอาร์ตแกลเลอรี่เลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ อันนั้นมุมไหนก็ได้ค่ะ เราก็วาดรูปที่ไหนก็ได้ แต่ว่าห้องซ้อมร้องเพลงมันก็ต้องแบบทำเป็นแบบว่าเก็บเสียงอะไรอย่างนี้แล้ว
เราได้ช่วยเรื่องงานเราด้วยนะคะ
เอานี้ดีกว่า ด้วยเราก็เข้าไปด้วยค่ะ
ด้วยเลยโอ้สุดยอดเลยค่ะเพราะว่าชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะสุดยอดค่ะ
<laughs>
ก็เป็นเกมสะท้อนตัวตนพอฟังคำตอบก็จะโอ้โหนี่นะคะเป็นคุณแม่ที่รักคุณลูกมากๆแต่สำคัญก็คือยังไงพี่นิโคก็คือนิโคเทริโอสบายๆชิลๆจึงทำให้อารมณ์ดีแล้วก็หน้าเด็กเสมอเลยนะคะ
ค่ะ <laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ทีนี้เราจะต้องย้ายห้องกันแล้วค่ะคุณ
ค่ะ
จากห้องรับแขกจะไปห้องครัวกินหรูหลักร้อยนะคะ
ค่ะ โอ้ยไม่ได้ทานอะไรมาเลยค่ะ เตรียมท้องมา
ไม่ได้ทานไม่เป็นไรแต่อยากทราบว่าซุปตาทิกเกอร์เนี่ยค่ะเมนูโปรดเขาคืออะไรคะ
ทานสปาเกตตี้แล้วก็สเต็กแล้วก็ปลาค่ะ
ดีเลยค่ะเพราะวันนี้เมนูที่เราจะทำเกี่ยวกับปลาค่ะ
โอ้ยดีเลยค่ะ ดีเลย
กับเมนูที่มีชื่อว่าปลากระพงลุยสวน
ว้าว โอเคโอเค
อลังการมากนะคะออกมาหน้าตาอย่างไรเดี๋ยวอดใจรอสักครู่มาดูฝีมือของพี่นิโคกันนะคะ
โอเคค่ะ
ในกินหรูหลักร้อยหน้าบ้านอิ่มสุขค่ะ โอ้ยสีเหลืองทองสวยมาก
นี่ค่ะ
บ้านอิ่มสุข ช่วง กินหรูหลักร้อย สนับสนุนโดยซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตราแม่ครัวฉลากทอง จริงใจได้ใจยาวนาน น้ำดื่มตราสถานีรักโลก มาเลยจ้า แฟนคลับพี่นิโคมาทางนี้เลยนะจ๊ะ เพราะตอนนี้ได้เวลาเข้าครัวแสนอร่อยผ่านเมนูกินหรูหลักร้อย จะว้าวซ่าขนาดไหนจับตารอดูเลยนะคะ
กลับเข้าสู่บ้านอิ่มสุขในช่วงกินหรูหลักร้อยกับคุณแม่สาวสวยคุณนิโคล โอ้โห สุดยอดมุ้งมิ้งฟุ้งฟิงน่ารักน่ารักนะ
เขิน
<laughs> ฉบับคุณแม่นิโคลของเรานะคะ
ค่ะผม
เข้าครัวกินหรูหลักร้อยกับเมนูที่มีชื่อว่า
ปลากระพงลุยสวนค่ะ
ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะเมนูปลากระพงลุยสวนจานนี้ที่พี่นิโคจะเนรมิตบอกเลยว่าน่ารับประทานแน่นอน แถมสูตรนี้ยังไร้ก้างอีกด้วยใครอยากจดสูตรไปจดกันได้ที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกได้เลยค่ะ
พร้อมมากเลยนะคะคุณขานี่คือท่าเชฟใหญ่มาเองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะพร้อมมากเลยค่ะ
พร้อมมากเลยนะคะอ้าวงั้นเราก็ลุยกันเลยค่ะ
ลุยเลยค่ะ
ถ้าพร้อมจริงต้องบอกคุณลูกชายกับแฟนคลับหน้าจอเลยนะคะตอนนี้ให้เชียร์หน่อยนะคะเชิญค่ะ
อ๋อเชียร์ให้กำลังใจนิโคลด้วยนะคะเพราะว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยเข้าครัวเท่าไหร่นะคะแต่อันนี้ก็จะทำสุดฝีมือเลยค่ะ
นี่น่ารักมากๆอ่ะพร้อมนะคะ
พร้อมค่ะอีกรอบ
โอ้โห สุดยอดเลย เอาเริ่มต้นจากนี่เลยนะคะเราจะใช้แป้งทอดกรอบตราฉลากทองค่ะ
ว้า
ซองนี้เลยซองนี้เลย
ว ฟังนี้เลย
ถูกใจมากเพราะว่าคุณแม่ใช้ชุบแป้งทอดให้น้องทิกเกอร์บ่อยๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอะไรที่ทอดเนี่ยตัวคุณแม่ชอบอยู่แล้วค่ะ
อ๋อนี่เราจะใช้1 ซองนะคะแป้งทอดกรอบตราฉลากทองใช้ง่ายใช้สะดวกแบบผสมน้ำก็ได้แบบแห้งก็ได้วันนี้เราจะใช้แบบแห้งนะคะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
นำปลากระพงของเราไปคลุกเลยค่ะ
คลุกเลยนะคะไป
เอาล่ะรับรองว่าปลาของเราจะออกมาแบบกรอบนอกนุ่มในไม่มีใครเหมือนเอานวดด้วย
นวดด้วยนวดนวดนวด
คลุกไปนะคะคุณเดี๋ยวจะเปิดเตาตั้งน้ำมันรอเลยค่ะ
โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ
สุดยอดเลยตอนนี้นะคะน้ำมันก็ร้อนได้ที่แล้วนำปลาลงมาทอดเลยค่ะ
ไปแล้วนะคะ ไปแล้วหนึ่งค่อยๆหย่อนนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วเราจะทอดนานไหมคะกี่นาทีเอ่ย
เราจะใช้เวลาประมาณ7นาทีค่ะคุณระหว่างนี้ปล่อยให้ปลาเขาแบบถูกทอดไปนะคะเราจะไปทำน้ำยำกันค่ะ
ค่ะ เย้ทำน้ำยำ
ทำน้ำยำทำน้ำยำ
ค่ะค่ะ
เริ่มจากซีอิ๊วขาวสูตร1ตราแม่ครัวฉลากทองค่ะ
โอเคค่ะ
เราจะใช้ประมาณ3ช้อนโต๊ะค่ะ และน้ำมะนาวอีก3ช้อนโต๊ะซึ่งตวงไว้แล้วใส่ลงไปเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าวอีก2ช้อนโต๊ะค่ะลงไปเลย
โอเค
เอาล่ะตอนนี้เราก็คือคนทุกอย่างให้เข้ากันโดยเฉพาะน้ำตาลต้องให้ละลายหมดเลยนะคะคนไปเรื่อยๆเลยค่ะจนกว่าน้ำจะเหนียวข้นนะคะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เป็นไงคะได้ไหม
โอ้โหยิ่งกว่าได้อีกค่ะเก่งมากๆเลยนะคะ
<laughs> ยิ่งกว่าได้
และตอนนี้ปลาของเราก็โอ้สุกพอดีเลยนะคะ
โอ้
ตอนนี้เราต้องตักปลาขึ้นก่อนค่ะคุณค่ะให้สะเด็ดน้ำมัน
ค่ะ ได้ค่ะเดี๋ยวกี้ตักเอง
โอ้โหต้องอวดค่ะต้องอวดดูสิคะอวดค่ะโอ้ยสีเหลืองทองสวยมากเอาวางพักไปก่อนนะคะเพราะตอนนี้นะคะเราจะมาคลุกน้ำยำกันละคราวนี้
อวดไหมคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะได้
เริ่มจากพริกขี้หนูสวนค่ะ
ค่ะหมดนี่เลยใช่ไหมคะ
ออกหมดได้แต่ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยโอ้โหแซ่บเลยนะคะ
ชอบค่ะ
ตามด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์
นี่นะคะปึ๊บ
ใส่ลงไปเลยต่อด้วยหอมแดงซอยค่ะ
หอมแดงซอยค่ะ
รูปและตะไคร้ซอยค่ะ ตามด้วยสะระแหน่
สาระแหน
โอ้
่
สีสวยมากมะนาวซึ่งจะต้องมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ขิงค่ะหั่นเป็นชิ้นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้
ค่ะขิงนะคะ
มือ
นี่
จากนั้นนี่ค่ะน้ำยำที่ปรุงไว้เทลงไปเลย สุดยอดคลุกเลยค่ะให้ทุกอย่างเข้ากัน
ได้ค่ะ ค่ะผม
โอเคค่ะเรียบร้อยและตอนนี้ได้เวลาจัดจานหรูกันแล้วค่ะ
เย้
นี่ค่ะจานหรูของคุณนิกกี้ของเรานะคะมีข้าวเหนียวนุ่มๆรออยู่จากนั้นก็วาดศิลปะลงไปเลยวันนี้นะคะเราจะเห็นฝีมือการตกแต่งจานหรูหลังจากที่วาดรูปใช้สีเยอะแยะวันนี้มาจัดจานหรูนะคะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ มาลงจานนะคะได้เลยค่ะปลาลงก่อนนะคะ
อ้าวเลยค่ะ แล้วก็ราดน้ำยำเลยค่ะ ต่อด้วยดอกไม้ ดอกไม้สีสวยค่ะ
แจ่ม
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะช่างเป็นเมนูกินหรูหลักร้อยที่แบบแพรวพราวมากเลยค่ะและนี่คือกินหรูหลักร้อยปลากระพ้งลุยสวนฝีมือของคุณนิโคเทริโอ
นี่ <laughs> เย ขอบคุณค่ะดูสิคะภูมิใจมากเลยค่ะดูสิโอ
สุดยอดค่ะสุดยอด
้
โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลยนะคะพี่นิโค ตกแต่งจานได้จัดเต็มมากๆ ปลากระพงทอดกรอบๆ บวกกับน้ำยำรสจัดจ้าน บอกเลยว่าความอร่อยนี้ถูกเนรมิตด้วยเงินแค่หลักร้อยเองนะคะทุกคน
มาแล้วโอ้โหเตรียมพร้อมมากๆนะคะชิมฝีมือตัวเองเลยค่ะ
เย้ ชิมเลยไหมคะ
ชิมเลยค่ะลุยเลยค่ะ
จริงเหรอโอเค ลุยเลยนะ เย้ตบมือให้ตัวเองตบมือให้พี่ปอด้วยค่ะ
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะสุดยอดเลยนะคะคุณค่ะบรรยายความรู้สึกหน่อยสิคะรสชาติวันนี้เป็นยังไงคะ
โอ้ย อร่อยค่ะทั้งอร่อยทั้งดูดี
นอกจากจะหน้าตาสวยแล้ว
ลงตัวค่ะ
สุดยอดแซ่บนะคะแซ่บ
ค่ะ แซ่บค่ะอร่อยเลย
ทำยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะง่ายมากๆเลยทุกคนทางบ้านก็สามารถทำได้แล้วก็ประดิษฐ์ได้ให้สวยงามได้นะคะก็ลองทำดูนะคะ
ถูกต้องค่ะใช่แล้วค่ะไปดูสูตรย้อนหลังกันได้เลยนะคะที่ Facebook และ YouTube Channel สถานีรักโลกค่ะวันนี้มาบ้านอิ่มสุขทั้งทีขอเคล็ดลับให้ท่านผู้ชมหน่อยค่ะว่าการอิ่มสุขแบบง่ายๆในแบบฉบับของนิโคล
ใช่ค่ะ
เทริโอเป็นยังไงคะ
อิ่มสุขแบบง่ายๆแบบฉบับของนิโคก็ไม่มีอะไรมากนะคะขอให้เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำอยู่เท่านั้นเองค่ะไม่ต้องแบบคิดใหญ่เกินที่แบบอุ๊ยมันยากเกินไปเอาที่แบบจับต้องง่ายแล้วที่เราทำแล้วเรามีความสุขเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันคืออะไรนะคะค่ะ
จะได้มีความสุขแล้วก็หน้าเด็กแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่มาเยี่ยมบ้านอิ่มสุขด้วยนะคะ
เช่นกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ทั้งหมดนี้คือไอเดียสร้างสุขสร้างพลังชีวิตส่งตรงถึงบ้านท่านผู้ชมทุกๆวันศุกร์ 14:45 น.ทาง Workpoint ช่อง
23 ค่ะ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
ขอขอบคุณบริษัทตราแม่ครัวจำกัด เวสบายเดลิเวอรี่